ยูฮูยูฮูโอ้ยตื่นได้แล้วเหล่าสัตว์เอ้ยตื่นได้แล้ว วันนี้จะมาเปิดกล่องรีวิวไดโนเสาร์ตัวนี้นะจ๊ะ เป็น Flat Dinosaur ไดโนเสาร์ใส่ถ่านโอ้โหสีใสเป็นสีชมพู เอ๊ะที่จริงมีสีฟ้าด้วยหรือเปล่า แต่เราได้มาแค่สีชมพูนะ เรามาเปิดกล่องเลยดีกว่า ว้าว สีใสสวยมากๆเลย เปิดเลยดีกว่า เปิดตรงนี้นะจ๊ะ ใส่ถ่านด้วยหนึ่งก้อนเอง เพราะตัวเขาจิ๋วมาก Dinosaur ไดโนเสาร์ โอ้โห ดูสีสิ เอาเจ้าลิงมาเล่นด้วยดีกว่า monkey ลิง กอริลา เจ้าลิงกอริลายักษ์ของเรา เมื่อกี้เจอ ลิงจิ๋วก็เอาลิงยักษ์มาบ้าง elephant ช้าง ช้างน้อย ดูนะ เรามีน้องหมาสามแบบ แบบที่หนึ่ง แบบที่สอง และก็ แบบที่สาม เดี๋ยวเราจะมาเปิด ทานพร้อมกันเลย นี่ เออ dog dog สุนัข ยูนิคอร์นม้ายูนิคอร์น เอาไดโนเสาร์จิ๋วมาเล่นด้วยดีกว่า อุ้ย ตรงนั้นยังมีอีกสองตัว ม้าลายและม้า zebra ม้าลาย horse ม้า เดี๋ยวเปิดสวิตช์กันก่อนเลย มา ไปเลย เดี๋ยวไปเดินบนพื้นกัน เดินอย่างเป็นระเบียบหน่อยนะ ไปนู่นเลย ลงเลย จุ่ม อ้าว zebra ม้าลาย ว้าว มีไดโนเสาร์หุ่นยนต์ด้วย dinosaur ไดโนเสาร์ robot หุ่นยนต์ เอ้ย เรามาปลุกเจ้ายักษ์กันดีกว่า ตื่นได้แล้ว เจ้ายักษ์ไดโนเสาร์ยาง bye bye แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย